สมาคมทนายความยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาชุมนุมต่อต้านรัฐบาลว่าเป็นการประพฤติที่ขัดต่อมาตรา 68 ฐานล้มล้างการปกครองหรือไม่ค่ะ นายณรินทร์พงษ์ จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเข้ายื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่านายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และพรรคประชาธิปัตย์ กระทำการใช้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา 68 หรือไม่ พร้อมขอให้ศาลมีคำสั่งยุติการชุมนุมเนื่องจากการชุมนุมของม็อบดังกล่าวได้มีการปิดล้อมบุกยึดสถานที่ราชการและเอกชนปิดเส้นทางการคมนาคมเพื่อล้มล้างการปกครองแต่ให้ชุมนุมอยู่ในกรอบของกฎหมายตามมาตรา 63 นอกจากนี้ได้ขอให้มีคำสั่งยุบพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
มันเป็นการชุมนุมที่กระทบสิทธิของประชาชนนะฮะและละเมิดต่อกฎหมาย จะเห็นได้จากหมายจับในข้อหาต่างๆซึ่งทางตำรวจเนี่ยออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ทางผมเองเห็นว่าวันนี้เนี่ยถ้าไม่เสนอตัวที่จะมายื่นคำร้องว่าการกระทำดังกล่าวของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเป็นการกระทำดังกล่าวที่ขัดต่อมาตรา 68 ทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าการชุมนุมซึ่งมีการปิดกั้นหรือการบุกรุก สถานที่ราชการก็ดีการยุยงให้มีการไม่เสียภาษีก็ดีการปิดกั้นสาธารณูปโภคก็ดีเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ดำเนินการแล้วเนี่ยมันกระทบสิทธิของประชาชนทั้งหมดแต่สิ่งสำคัญนอกเหนือจากนี้คือการที่ชุมนุมแล้วเนี่ยจะให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยฮะในระบอบประชาธิปไตยซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะฮะและได้อำนาจมาโดยมิได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญปี 50 อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นและเรื่องสำคัญที่สุด
นายนรินทร์พงษ์ยังกล่าวอีกว่าขอให้ศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการวินิจฉัยกรณีนี้อย่างเร่งด่วนนะคะเนื่องจากเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่จะต้องชี้แจงให้กับสังคมรับทราบโดยเร็วหากศาลรัฐธรรมนูญไม่รับวินิจฉัยก็จะปรึกษากับสมาคมเพื่อที่จะหาช่องทางดำเนินการแต่ส่วนตัวเชื่อว่าศาลจะรับเรื่องดังกล่าวไว้ค่ะ